กรับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกวับผมไฟเยอร์ Fire, นะักกดเนินเหเช่นเคยนะฮะวันนี้พบกวับเกมสาวถ้ำนะครับผมชุนห้าพนะฮะคุณผู้ชมวันนี้มากันที่เบดสักเจ็ดสิบกันแล้วกันนะฮะผมป่ายคลิปนี้ทํามาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมแม่มีวายแต่ไม่เชื่อมนะทุกคน อ้าวมีลุ้นสแคตเตอร์หรือเปล่ายัางไงแม่มาถึงก็ได้ฟรีเกมกันเลยนะไหลหน่อยไมยเล่าอ้ามาแล้วนะฮะมานิดหนึ่ง มาอนนนิดหึ่งะ,ะแต่ยิ่งไหลเยอะก็ยิ่งดีนะครับยิ่งคูณเยอะนะฮะสาวถ้ำนะฮะ,ะวายมาแล้วคุณผู้ชมคูณสิบก็แล้วทีเดียวยังไงสองทีสุดท้ายอาค,ค,คูณสิบกันเลยนะฮะเออคูณสิบกันเลยอม่ยังไงแม่ อย่าให้โมโหนะไหลมาเป็นทันโอเคครับไม่แย่ครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวนะจะมีฟรีเกมอีกแล้วอย่างนั้นเหรอยังไงเอ่ยมาแล้วฟรีเกมของเรามีห้าตัวด้วยรอบนี้ฟรีเกมสองทีติดกันเลย ฟรีเกม2ทสีติดติดแบบนี้ยังไงต้องแตกเยออยเราหรือเปล่ามาแล้วคุณผู้ชมมาต่อยยังไงหน้าเขียวมาไหมหน้าม่วงมานะฮะหน้าเขียวมาต่อนะโอ้โหแตกไปหนึ่งพแล้วคุณผูชม ยังไงเลสิบมาแบบนี้หรือห้าทีนะกรบปูติดตอบนะฮะสามฟรังนะฮะ,าะ,ะมาหน่อยครั้งสุดท้ายอ่า ือว่าไม่แย่นะถว่าไม่แย่ไปกันต่อฮะเรามาเพิ่มหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมเป็นหนึ่งอดีกว่านะฮะแล้วก็เราลืมกดเทอร์โบนะฮะอ้าโอเคยังไงหน้าเขียวมาต่อมีวายมาควบด้วยมีวายมาควบอีกยังไงเอ่ยคุณผู้ชมแน่รู้นี้เพิ่มเป็นตันนานแล้วนะคะ 2,070กันเลยทีเดียวฮืไว้ White ใหญ่มาแต่อีกแล้วนะฮะ2,335สุดยอดมากๆเลยนะคุณผู้ชมยังไงต่อไหลอีก านาวายมาอีกเชื่อไหมเล็กสิบมาหน่อยแม่หรือว่าเล็กสิบจะนาอโอ้โหเต็มสีเล็กสิบมาแม่นี่นาเกมมาแบบนี้เอา้ามีฟรีเกมอยู่แล้วนะฮะ แม่กว่เข้ามันก็เข้าให้ง่ายเลยนะคุณผู้ชมตีเกมไหลามาหน่อยไหลไม่อีกอมาเลขติดเต็มๆแบบนี้ยังไงต้องมีตัว A อเข้ามาแล้วตัวเอมาหน่อยแม่ตัวเไม่เข้านะฮะถ้าเข้านี่แตกใหญ่เลยนะเมื่อกี้นะ เลสิบมาแม่มีแต่ตัวเลขนะฮะตอนนี้สองครั้งเลสิบมาแล้วยังไงต่ออีกครั้งสุดท้ายหน้าคิวมาอีกยังไงเลสิบมาอีกหน้าเขียวจะมาหรือเปล่า ก็คุณสมก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ภายใน5นาทีได้กำไรมาเกือบหมื่นกันเลยนะฟรีเกมไป3รอบเลยนะครับทุกคนโอเคครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม